ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับบ้านป๋า Channel แล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ บล็อกไฟฟ้ากระแทกนะครับผม ยี่ห้อ ingco นะครับ เป็นรหัสรุ่นนะครับ ciwli สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผม มาดูรายละเอียดหน้ากล่องนะครับ นี่ก็คือจะใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะครับผม รอบนะครับ จะมี ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งพันสามร้อย รอบนะครับ จนถึง แล้วก็ ศูนย์ จนถึง สองพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ นี่ก็คือ แรงกระแทกนะครับผม กระแทกตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สองพัน รอบ แล้วก็ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สามพันสามร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย นิวตันเมตรนะครับผม ใช้หัว หนึ่งทับสอง นิ้วนะครับ สามารถหมุนซ้ายขวาได้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันครับผม ตัวนี้ผมได้มาจาก Shopee นะครับ ในราคา พัน เอ้ย ในราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับ จะเป็น รุ่นที่ไม่มีแบตนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็จะมีหู สำหรับเอาไปติดเพื่อห้อยกับเข็มขัดนะครับ แล้วก็ใบรับประกันครับ ก็จะมีตัวเครื่องครับ แล้วก็ จะมีลูกบล็อกอีกสามเบอร์นะครับผม นี่จะเป็นเบอร์ สิบเก้าครับ เบอร์สิบเจ็ด แล้วก็เบอร์ ยี่สิบเอ็ดครับผม แล้วก็ เป็นกระเป๋าสำหรับใส่นะครับ ที่บอกนะครับ ตัวที่รายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ก็คือจะหัวจะเป็นหัว หนึ่งทับสอง นะครับ จะใช้แบบเป็นวงแหวนแบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นปรับซ้ายขวา แล้วก็นี่จะเป็นปุ่ม นี่นะครับ สามารถปรับความเร็วตามแรงกดได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโหมดการใช้งาน โหมดตัวนี้นะครับ จะสามารถควบคุมได้เฉพาะ หมุนเข้าเท่านั้นนะครับผม หมุนออกจะไม่สามารถควบคุมได้ ก็จะมีโหมด High กับโหมด Low นะครับ ตัวเครื่องครับ ก็จะเป็นสีเหลืองตัดกับดำนะครับ ตรงสีดำนี่ก็จะเป็น เป็นยางๆนะครับผม ข้างหลังก็จะเขียนว่าเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่แบตดูครับ นี้จะใช้โหมดหมุนเข้า พอใช้โหมดหมุนเข้าไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับผม แต่เราลองกด แบบเต็มเลยนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นลองฟังเสียงนะครับ มันจะเป็นโหมด โหมดโลนะครับผม มันจะเป็นเสียงในโหมดไฮ สังเกตว่า เสียงจะแรงขึ้นนะครับผม โดยในคู่มือนะครับ ระบุว่า สำหรับรอบนะครับผม โหมด High จะหมุนอยู่ที่ ศูนย์ จนถึง สองพันหนึ่งร้อย รอบ รอบ Low จะหมุนอยู่ที่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งพันสามร้อย รอบนะครับ ส่วนการกระแทกนะครับ โหมด High จะกระแทกอยู่ที่ ศูนย์ จนถึง สามพันสามร้อย ครั้งต่อนาทีนะครับ โหมด Low จะกระแทกอยู่ที่ ศูนย์ จนถึง สองพัน ครั้งต่อนาทีนะครับผม ส่วน จะแรงสักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงกันดูครับผม มาเราจะมา ทดสอบกับ ล้อนะครับ คันนี้เป็น นิสสันนาวาร่า ใช้กับแบต สองแอมป์นะครับ แจ้งก่อน รถคันนี้ ยังไม่เคยถอดล้อนะครับ อันนี้จะเป็น torque จากโรงงานเลย ไม่มั่นใจว่า จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สบายครับ มาทีนี้เราจะลองขันแบบตั้ง torque ดูนะครับ แจ้งก่อนว่า เครื่องมือที่ผมมีเนี่ยอาจจะทดสอบได้ไปถึงกำลังสูงสุดของมันนะครับ นี่ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองขันออกกัน ขันออกสบายนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอแกะกล่องและทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ข้อมูลด้านล่างนะครับผม ใครที่สนใจจะสั่งซื้อก็ไปสั่งซื้อกันได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ คงจะมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ